รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ The Gadget Studio นะครับรายการที่เรียกว่าจะมาอัปเดต
ค่ะใช่ค่ะ
gadget เจ๋งๆนวัตกรรมล้ำๆ
อืม
อืม
เทคโนโลยีใหม่ๆ ให้คุณผู้ชมไม่ตกเทรนด์นะครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะ
ใช่แล้วค่ะพบกับพวกเราได้นะคะทุกวันจันทร์เวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึง บ่ายสองโมงแบบนี้ทาง Nation TV ค่ะ
ครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะสำหรับใครนะคะที่กลัวว่าจะติดตามเทคโนโลยีต่างๆไม่ทันไม่ต้องกลัวค่ะวันนี้นะคะจะยกโลกของ
อืม
IT มาไว้ที่หน้าบ้านของคุณเลยทีเดียวล่ะค่ะ
อืม
วันนี้รับรองค่ะอะไรที่เป็นเรื่องยากๆเราจะมาทำให้ง่ายขึ้นแน่นอน
เออ
จริงๆง่ายเลยทีเดียวเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยทีเดียว
ครับ
ใช่ค่ะ
ล่ะค่
อืม
แต่ว่าก่อนที่จะเริ่มรายการวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเกริ่นกันก่อนเรา
ะ
อืม
มีของมาฝากทุกคนด้วย
ถูกต้องค่ะต้องบอกกันเลยว่าเป็นลำโพงค่ะพี่เก่ง
น่า ใช่ครับ
ใช่แล้วนั่นก็คือ Dusen Pure Decibel นั่นเองสำหรับเจ้า
อืม
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยเป็นลำโพง speaker
อืม
ใช้บลูทูธนะคะไร้สายไม่ต้องมีสายระยงระยางไม่ต้อง
ครับ
ใช่ที่สำคัญนางจิ๋วและแจ๋วนะคะตัวเล็กแต่เสียงนี่ลั่นสนั่น Impact
นะ เหมือนกับ
เหมือนน้องนิว
Arena ใหญ่ไป
เราเลยทีเดียว
ตัวเล็กเสียงเลิศ
ธรรมดาสิคะ
แต่ว่าเราจะให้กันยังไงเดี๋ยวนะติดตามช่วงท้ายๆเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าจะทำไงถึงจะได้เจ้าดูเส้นตัวนี้ไปนะ
ค่ะ
ใช่
ครับ
ใช่
แล้วล่ะ
แต่ว่าตอนนี้
แล้วค่ะ
ค่ะ
เข้าช่วงแรกกันก่อนนะครับช่วง Trendy
Trendy นั่นเอง
Trendy
ครับ
ค่ะ และแน่นอนค่ะในช่วง Trendy ของเราวันนี้นะคะ
ค่ะ
สิ่งที่นำมาฝากกันเนี่ยเกี่ยวกับเทรนด์อย่างแน่นอนค่ะ
ครับ อืม
อืม
ต้องบอกเลยว่าช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ของนวัตกรรม IT ต่างๆรวมไปถึงกีฬามันสอดแทรกนะคะมันเป็นส่วนหนึ่งชีวิตของเรากันแล้ว
เออ จ้ะ มันเป็น wearable device สามารถ
จริง
จริง
สวมใส่ได้นะครับ
จริงค่ะเดี๋ยวนี้เวลาที่เราไปออกกำลังกายเนี่ยเราก็มักจะมีเทคโนโลยีอะไรเพื่อมาอัปเกรดทำให้การออกกำลังกายของเราสนุกขึ้นแล้วก็มี
อืม เออ
ๆใช่
ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น
ใช่
อย่างวันนี้มีมาฝากกัน4ตัวเลย
ค่ะ
เออ
ไม่ว่าจะเป็นลูกบอลอัจฉริยะ
ลูกบอล
อืม
เตะปุ๊บบอกได้เลยว่าเฮ้ยเตะถูกเตะผิด
เตะแรงแค่ไหนวิถีลูกเป็นยังไง
ถูกต้องเอาไว้
อืม
อืม
เตะเพื่อนก็บอกได้นะ <laughs> ว่าเตะแรงแค่ไหน
เอ
เหมือนแบบบอกว่าโดนหัวแล้ว
ว้าย
ไม่ได้
อันนั้นก็ดู headshot ไปนอกจากนี้ยังมีเสื้อที่ช่วยรัด
<chuckles>
ค่ะ
กล้ามเนื้อนะคะเวลาที่ใช้ออกกำลังกายรวมถึงจะมีสายคาดอก
เออ เออ อันนี้วัดอัตรา
ค่ะ
วัดอัตราการเต้นของหัวใจแล้วก็ที่
การเต้น
อืม
สำคัญมีรองเท้าสตั๊ดสุดไฮเทคด้วยค่ะ
และเหล่า gadget พวกนี้นะคะจะทำงานยังไงกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ
อืม ไปเลยครับ
อุปกรณ์สวมใส่ออกกำลังกายและฝึกซ้อมไฮเทคสำหรับกีฬาฟุตบอลมีอะไรบ้างไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ มาเริ่มกันที่ Adidas miCoach Smart Ball สิ่งที่ลอยอยู่ตรงใจกลางของลูกบอลแห่งยุค Ultra Modern ลูกนี้ คือเซ็นเซอร์ตัวหนึ่งสำหรับตรวจจับความเร็ว การหมุน พลัง และวิถีของลูก ทุกครั้งที่มันถูกเตะลอยละลิ้ว ซึ่งข้อมูลเหล่านั้นนะคะจะถูกส่งไปยังแอปพลิเคชันของมันผ่านบลูทูธ ต่อมาก็คือ Nike Pro Combat Hyper Cool Compression เสื้อรัดกล้ามเนื้อตัวนี้ทำจากใยผ้าไดฟิตของ Nike เพื่อขับไล่เหงื่อออกจากร่างกาย ด้านข้าง ด้านหลัง และตรงหัวไหล่มีรูเล็กๆ เพื่อให้คุณรู้สึกเย็นสบาย ส่วนเนื้อผ้าที่แนบสนิทนะคะ ก็ป้องกันไม่ให้ผิวระคายเคือง ตามมาด้วย Wahoo Trigger Run ทุกวันนี้พวกเขาอาจติดตั้งเครื่องวัดอัตราการเต้นของหัวใจลงบนมือถือ แต่ถ้าอยากได้ผลลัพธ์ที่เชื่อถือได้แล้วก็ สายรัดที่คุณต้องหามาใช้เส้นนี้นะคะ ใช้กับแอปฟิตเนสเยี่ยมๆได้ทั้งหมดเลยแหละค่ะ และส่งจำนวนครั้งที่หัวใจเต้นต่อนาที และปริมาณแคลอรี่ที่เผาผลาญผ่าน Wi-Fi หรือบลูทูธให้อุปกรณ์ของคุณเพื่อการวิเคราะห์เพิ่มเติม และอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้สำหรับนักฟุตบอลก็คือรองเท้าสตั๊ดค่ะ และรองเท้าสตั๊ดที่นำมาแนะนำให้ได้รู้จักกันในวันนี้ก็คือ Puma Evo Power นั่นเอง นักเตะชื่อดังหลายคนที่สวมรองเท้าฟุตบอลคู่นี้ลงฟาดแข้งในฤดูกาลที่ผ่านมา เพราะ Puma Evo Power นี้นะคะ มันจะช่วยเพิ่มโอกาสการทำประตูให้นักฟุตบอลได้อีกด้วย ส่วนบนของรองเท้าใช้วัสดุยืดหยุ่นที่ขยายตัวได้ ซึ่งช่วยให้การเคลื่อนไหวของเท้าเป็นอิสระมากขึ้น มันมอบความรู้สึกที่ใกล้เคียงกับการเตะฟุตบอลด้วยเท้าเปล่ามากที่สุด แล้วก็ไม่ต้องเสี่ยงต่อการบาดเจ็บจากกระดูกเท้าแตก ซึ่งอาจทำให้คุณต้องแขวนสตั๊ดอำลาสนามไปตลอดเลยก็ว่าได้ค่ะ
อื้อฮือ
ค่ะ เจ๋งมาก ๆ เลยในตัว
ทุกอัน
ใช
แรกใช่แล้วเป็น
่จริง
ครับ
Adidas นะคะ
อืม
miCoach Smart Ball นั่นเองค่ะ
จ้ะ
อืม
เจ้าตัวนี้นะคะทำให้เราสามารถฝึกฟุตบอลเนี่ยฝึกการเตะฟุตบอลได้ดีขึ้น
จ้ะ
เพราะอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
เพราะ
เพราะเขาสามารถตรวจจับได้ค่ะว่าวิถีของลูกเนี่ยมันเคลื่อนที่ไปยังไง
อืม ค่ะ
อืม
พลังแรงมันมีความแรงเท่าไหร่นาง
อืม
ไฮยะ
บอกได้หมดเลย
อืมโอ้โฮ
ฉลาดกว่าเราอีก
ผ่านทางนี้นะผ่านทางสมาร์
จริง
สมาร์ทโฟน
ตโฟนนะครับอืม
ๆใช่แล้วล่ะค่ะ
มีอีกตัวหนึ่งเนาะ
ใช่ตัวที่เก่งชอบเลยก็คือสายรัดคาดอกที่สามารถบอกอัตราการเต้นของหัวใจได้นะคะ
คืออะไรคะ เออ
ค่ะ
นั่นก็คือ Wahoo Trigger Run นั่นเอง
เออเวลาเจอหนุ่มๆมันจะใจเต้น
อืม
Wahoo
เต้นแรง
เหมือนชื่อ gadget Wahoo
<laughs> เออพี่ชอบนี้
เขาตั้งชื่อมาอย่างนี้
ค่ะ
รองเท้า
อืม
Puma นี้ใช้วัสดุแบบเรียกว่าทำให้มันเบา
ค่ะ
แล้วก็มันเหมือนกับคนเตะฟุตบอลเนี่ยเหมือนไม่ได้ใส่รองเท้า
เหมือนเตะด้วยเท้าเปล่า
เหมือนเตะเท้าเปล่า
เออแล้วมันก็ป้องกันเรื่องของการบาดเจ็บที่ข้อเท้าด้วย
อื
รุ่นนี้นี่น่าสนใจ
ม
Puma นะครับ Evo Power นั่นเองนะครับ
ค่ะต่อไปนี้นะคะเราอาจจะเห็นนักฟุตบอลแบบว่าจะปกติใส่แค่เสื้อบอลถุงเท้าบอลกางเกงบอลพริ้วๆอาจจะมีสายเสยระยงระยางติดกันสุด
ค่ะ อืม เดี๋ยวนี้ต้องมี gadget เยอะ
เออๆๆๆๆเนาะ
ฤทธิ์
เออ
อาจจะ
เป็นไป
แต่ก็
ต้องแบบ
ได้มัน
ถือว่าเป็นประโยชน์
สร้างความแข็งแรงไป
ช่วยไงมันช่วยให้การออกกำลังกายเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ถูกต้องแล้วล่ะ
อืม
แต่ว่ายังไม่หมดแค่
ค่ะ
จ้ะ
นี้นะคะนอกจากที่ gadget จะช่วยให้การออกกำลังกายของเรามีประสิทธิภาพแล้วก็ดีขึ้นแล้ว
อืม
ค่ะ
ยังช่วยให้การนอนหลับของเราหลับได้ลึกแล้วก็สบายขึ้นอีกด้วย
อันนี้ก็ดี
แน่นอนค่ะวันนี้นะคะก็มีมาฝากต้องบอกกันเลยว่าหลายๆคนค่ะเรื่องการนอนหลับเนี่ยเป็นปัญหามากค่ะพี่เก่ง
อืม ใช่
กว่าจะหลับได้หรือบางทีเนี่
เป็น
อืม
ยนอนเยอะมากนะคะแต่ตื่นมา
อืม
เพลีย
ทำไมเหมือนไม่ได้นอนว่ามันยัง
อืม
เหนื่อยอ่ะ
ไงกันนะมันยังไงวันนี้เลยมี gadget มาช่วยกันนั่นเองค่ะ
อื มๆๆๆ จ้ะ
ใช่แล้วค่ะซึ่ง gadget ของเราเหล่านี้นะคะจะสามารถดูสภาพแวดล้อมในห้องนอนของเราได้ไม่ว่าจะ
อา
อืม
เป็นอุณหภูมิเหมาะสมไหมชื้นเกินไปหรือเปืล่าแสงเยอะไปไหมต้องมีการปรับการหรี่อะไรบ้าง
อ ม เออ ปรับแสงอืม
ถูกต้องค่ะจะทำให้เรานอนหลับสบายมากขึ้นเนาะ
อืม
ครับอางั้นไปดูกันเลยไหม
ใช่แล้วแหละค่ะ ได้เลย
ไปดูกันเลย
ดูเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาเพิ่มคุณภาพการนอนหลับของคุณด้วยอุปกรณ์ติดตามที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเหล่านี้กันค่ะกับ Misfit Bandit เซ็นเซอร์ตรวจจับการนอนที่ซ่อนตัวอย่างมิดชิดตัวนี้ อยู่ในแถบพลาสติกบางๆสีขาวสำหรับสอดไว้ใต้ผ้าคลุมเตียง ตรงบริเวณหน้าอก มันไวพอที่จะตรวจจับอัตราการเต้นของหัวใจ และเสียงกรนในยามค่ำคืนนะคะ และยังมีแอปพลิเคชันสำหรับรวบรวมข้อมูลที่ได้ก่อนที่เสียงปลุกจะดังขึ้น ในช่วงวงจรการหลับอยู่ในระยะหลับตื้น เพื่อให้คุณตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า Hello Sense มันอาจดูคล้ายอุปกรณ์ในฉากหนังไซไฟ แต่วัตถุทรงกลมนี้นะคะ เอาไว้สำหรับติดตามการนอนหลับ อุปกรณ์ทรงกลมและแบนนี้นะคะ ไว้สำหรับติดกับปลอกหมอน เรียกว่า Sleep Pill ซึ่งสิ่งนี้นะคะ ตรวจจับและติดตามการเคลื่อนไหวของคุณขณะนอนหลับ พร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับความชื้น อุณหภูมิ เสียงระดับแสง จากนั้นแอปพลิเคชันจะให้ Sleep Score หรือคะแนนการนอนในทุกๆเช้าค่ะ Meetings Aura นี่คือ solution สำหรับการพักผ่อนนอนหลับแบบครบวงจรก็ว่าได้ มันจะตรวจจับอุณหภูมิ มลพิษทางเสียง และแสง ขณะที่คุณนอนหลับปุ๋ย ตัวเซ็นเซอร์สำหรับเสื้อผ้าที่มีรูปทรงคล้ายแผ่นรอง จะตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจ และการเคลื่อนไหวของคุณ ผลลัพธ์ที่ได้จะถูกส่งไปยังแอปพลิเคชัน เพื่อทำการวิเคราะห์ และให้คุณเนี่ยปรับปรุงคุณภาพของการนอนและการตื่นให้ดีที่สุดค่ะ แถมมันนะคะยังเปล่งแสงสีฟ้าเย็นตาเพื่อกล่อมให้คุณนอนหลับ และปลุกให้คุณตื่นด้วยแสงและเสียงในเวลาที่เหมาะสมที่สุดอีกด้วยค่ะ
อื้อฮือ
เป็นยังไงแต่ละตัวเนี่ยล้ำๆทั้งนั้นเลย
อืม ใช่
ครับ
จริงๆแล้วต้องบอกนะคะว่าเรื่องของการนอนหลับเนี่ยสำคัญกับชีวิตเรามาก
สำคัญ
เนาะถ้าเกิดหลับดีตื่นมาทั้งวันก็จะวันที่ดี
อืม ใช
ถ้าห่ลับแล้วตื่นมาโอ๊ยเหนื่อยเพลียวันนั้นทั้งวันแย่ไปหมดเลย
อืม
อืม
ใช่แล้วแหละค่ะก็เลยเป็น
อืม
gadget ตัวหนึ่งนะคะที่น่าสนใจมากๆ
อืม
ใช่ค่ะ
ซึ่งเคยเห็นพี่แซนค่ะใช้แอปตัวนี้เหมือนกันใช้เจ้า gadget ตัวนี้
อะไรเรามาดูอะไรของพี่
แล้ว
การกรนเนี่ยนะคะประหลอดแตกนะคุณผู้ชม
<chuckles> โอ้โฮ
คือหมายถึงเสียงกรน
คือไม่ ไม่ใช่ในมือถือนะ คนข้างๆ ลุกขึ้นมาติดคนอะไรนักหนา
<laughs> อันนี้ทำไมเหมือนรู้เหตุการณ์ที่เป็นความจริงเอามาพูดกันเลยครับเนี่ย
ขนาดนั้นเลย คือบางทีคนเราวางสมาร์ทโฟนทิ้งไว้ในนั้นก็มีแอปพลิเคชันมัน
ใช่
เออ
ก็จะบอกทุกอย่างทุกสิ่ง
มันก็ฟ้องทุก
ใช่แต่
อย่าง
อย่าง
ดีคือไอ้เจ้าตัวเนี้ย
หมายถึงการกรนหรืออะไรคะ
ไม่ใช่คือเจ้า gadget ตัวเนี้ยมันบอกด้วยนะว่าเออเขากรนเป็นยังไงเพราะว่าการกรนนี่
อืม
อืม
ทำเป็นเล่นไปนะ
บางคน
ถึง
อันตราย
เสียชีวิตเพราะ
ตาย
นะ
การกรนก็มีนะอืม
นะครับเพราะว่า เหมือนทำให้เรียกว่าหลอดลม
หยุดหายใจ
ค่ะ
การหายใจ
ขณะหลับ
มันหยุดหายใจไปแล้วมันอาจจะเสียชีวิตได้เลยนะครับก็ต้องใส่ใจนิดนึง
อืม จริงๆหลายๆคน
จริงๆที่คนข้างๆเขาตื่นมาตบเนี่ยคือเขาหวังดีอยากให้ตื่นกลัวหยุดหายใจ
อาจจะ เออเขากลัวแบบเดี๋ยวหายใจไม่
ไม่
ขณะหลับ
ออกนะ
ไม่พูดง่ายๆเลยรำคาญ
นิวว่าตอนนี้นะคะคุณแม่บ้านที่บ้านพี่แซกำลังหัวเราะคิกคักเลยจริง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 เอาอีกอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
<chuckles> ครับผม <laughs> จ้ะ
อ่ะนะคะนี่แหละ
อ่ะ
ค่ะ
คือเรื่องราวที่หยิบมาฝากกันในช่วงนี้แต่เดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ากลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ The Gadget Studio ค่ะ
ครับ
ค่ะ
รวบรวมสุดยอดคอลเลกชันเทคนิคการถ่ายภาพฉบับสมบูรณ์แบบ ในรูปแบบดิจิทัลครั้งแรกจากนิตยสาร Digital Camera กับโปรโมชั่นพิเศษพิเศษ สามารถซื้อหนังสือในเครือ Pen Publishing ได้แล้วที่ www.ookbee.com หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Ookbee หรือ AIS Bookstore ได้ทั้งบน iOS และ Android ค่ะ
นับจากแหล่งวัตถุดิบ อีกหนึ่งแห่งการคัดสรรคุณภาพ ด้วยการใส่ใจในการผลิต ทุกความมุ่งมั่นทุ่มเทเพื่อเป็นอันดับหนึ่งของโลก TUF บริษัทคนไทย เจ้าของแบรนด์อาหารทะเลและทูน่าชั้นนำ Seafood CTUF
T3 นิตยสารชั้นนำระดับโลกเปิดประตูพาคุณก้าวสู่โลกแห่งอุปกรณ์ไฮเทค ที่มีการเปลี่ยนแปลงทุกวินาที ในรูปแบบดิจิทัลครั้งแรกจากนิตยสาร T3 สามารถซื้อหนังสือในเครือ Pen Publishing ได้แล้วที่ www.ookbee.com หรือดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Ookbee หรือ AIS Bookstore ได้ทั้งบน iOS และ Android ค่ะ